แตกหลอดใหญ่ ใบดก โตเร็ว แข็งแรง สวยงามจริงๆค่ะ อย่าปล่อยให้ดินหมดสภาพแล้วแตกหลอดเล็ก
ปลูกแล้ว
ใบเล็ก ไม่แข็งแรง โตช้า ทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนจะรับชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอที เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.เช่นเดิมค่ะ สองสาม วันที่ผ่านมาแอดมินติดภารกิจมากมาย เมื่อเสร็จภารกิจแล้วแอดมินก็รีบทำคลิปกันแบบด่วนๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ได้นำบอนสีสวยๆมาฝากน้องชื่อบอนสีเจ้าสาวค่ะ บอนสีเจ้าสาวเป็นบอนสีแบบป้ายจะมีกระดูกสีขาว ปลายใบบอนสีเจ้าสาวจะมีสีชมพู สวยงามมากๆเลยค่ะ บอนสีเจ้าสาวจะมีลักษณะคล้ายๆบอนสีคุณหญิง ต่างกันก็ตรงที่บอนสีคุณหญิง ใบของบอนสีคุณหญิงจะเป็นสีชมพูทั้งใบ ปลายใบไม่มีป้ายสีชมพูเหมือนบอนสีเจ้าสาวค่ะ บอนสีเจ้าสาวกระถางนี้แตกหลอดใหญ่ ใบดก โตเร็ว แข็งแรง สวยงามจริงๆค่ะ วันนี้แอดมินจะมาเปรียบเทียบระหว่างบอนสีเจ้าสาวกระถางนี้กับบอนสีนางรากสด ซึ่งบอนสีนางรากสดกระถางนี้ค่ะ แอดมินได้ทำการปลูกมาเป็นเวลานานมาก สังเกตได้เลยค่ะว่าบอนสีนางรากสด น้องมีการแตกหน่อเยอะก็จริง แต่มีใบใหญ่แค่ใบเดียว นอกนั้นลักษณะใบเล็กๆทั้งนั้นเลยค่ะ นอกจากใบไม่โต ปลายใบบางใบก็มีลักษณะปลายใบไหม้ค่ะ ลักษณะของบอนสีนางรากสดกระถางนี้ถ้าจะเปรียบเทียบกับบอนสีเจ้าสาว จะเห็นว่าบอนสีนางรากสดมีไซส์กระถางที่แตกต่างกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือลักษณะของดินค่ะ ดินของบอนสีเจ้าสาวจะเป็นดินร่วน ส่วนดินของบอนสีนางรากสดเป็นดินที่ค่อนข้างที่จะหมดสภาพแล้ว ที่แอดมินทำการเปรียบเทียบในครั้งนี้จุดประสงค์ก็คือกำลังจะชี้ให้เห็นว่าสาเหตุที่ทำให้บอนสีไม่โต อย่าปล่อยให้ดินหมดสภาพค่ะ สำหรับแนวทางแก้ไขนั่นก็คือทำการเปลี่ยนดินใหม่ค่ะ ไปค่ะ ไปชมเทคนิคในการเปลี่ยนดินในวันนี้ แอดมินขอเรียกว่าปลูกแบบ One Stop Service ไปชมพร้อมกันค่ะ ว่ามีเทคนิคในการปลูกแบบไหนค่ะ นี่คือส่วนผสมในการปลูกบอนสีในวันนี้ค่ะ หนึ่ง ฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนนมสดใช่ว่าจะใช้บำรุงบอนสี เจ็ดวันต่อหนึ่งครั้งเท่านั้น ยังสามารถที่จะใช้เป็นส่วนผสมตอนที่เราปลูกได้เลยค่ะ เพราะจะทำให้ดินได้รับธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม โปรตีน และธาตุอาหารสำหรับพืชอีกมากมายค่ะ สอง น้ำหมักมูลวัว ในน้ำหมักมูลวัวก็เช่นกันค่ะ จะมีธาตุไนโตรเจน มีธาตุฟอสฟอรัส มีธาตุโพแทสเซียม และสารอาหารที่พืชต้องการอีกมากมายเช่นกัน เพราะฉะนั้นในส่วนผสมของทั้งสอง จะทำให้พืชรวมถึงบอนสีได้รับธาตุอาหารที่เป็นธาตุอาหารหลักของพืชแบบ double เลยค่ะ จากรายละเอียดดินปลูกเราไปทำการรื้อกระถางของบอนสีที่เราจะเปลี่ยนกันเลยค่ะ หลังจากที่เรารื้อกระถางก็พบว่าหัวของบอนสีก็มีอาการเน่าด้วย ดังนั้นแอดมินจึงตัดหัวบอนสีส่วนที่เน่าออก แล้วใช้ปูนแดงทาทิ้งไว้ สิบห้า นาที เราก็จะมาทำการปลูกกันต่อเลยค่ะ เราจะใช้น้ำหมักมูลวัว สอง ช้อนโต๊ะ และใช้ฮอร์โมนนมสด สอง ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ สาม ใส่น้ำเปล่าลงไปพอประมาณ สี่ ดินผสมใบก้ามปูปริมาณครึ่งถุงค่ะ ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ที่แอดมินเรียกการปลูกแบบ One Stop Service นั่นก็คือเราได้ทำการปลูกน้องบอนสีเปลี่ยนดินใหม่ และใช้สูตรบำรุงที่เป็นสูตรน้ำบำรุงบอนสีหลังจากที่เราปลูกเสร็จ นั่นคือการปลูกแบบ One Stop Service เลยค่ะ ใช้ถาดในการรองก้นกระถาง เติมดินลงไปที่ก้นกระถางเล็กน้อย ใส่สตาร์เกิลจีเพื่อฆ่าเชื้อโรคในดินค่ะ ปลูกน้องบอนสีไว้ในกระถางเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ วิธีการปลูกแบบนี้เราจะได้บอนสีที่เป็นแบบฟอร์มกอโดยอัตโนมัติค่ะ เสร็จเรียบร้อย นี่คือการเปลี่ยนดินและการบำรุงไปในตัวที่เรียกว่าการปลูกแบบ One Stop Service ค่ะ เราจะทำการใส่ปุ๋ยอีกทีหลังจากที่ครบ สิบห้า วันค่ะ เทคนิคทั้งหมดในการปลูกในวันนี้ แอดมินใช้กับบอนสีเจ้าสาวค่ะ เทคนิคนี้สามารถที่จะใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดได้เลยค่ะสำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิด ปลูกแล้วแตกหลอดเล็ก ใบเล็ก ไม่แข็งแรง โตช้า ทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ จากประสบการณ์ที่แอดมินได้แชร์ไป แอดมินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับผู้ที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ